สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็จะพาไปบ้านยายพี่น้องเอ้ยว่ายายเพิ่นสิได้ของฝากจากพี่น้องแบบใดเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันเด้อ ตามเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกันเด้อว่ายายสิได้ของฝากจาก FC ใจดีเฮา ยายสิอยู่อยู่บ่เนาะ ตามเข้ามาพี่น้องจ๋า ต้นหมากนิโมงเราฮักพี่น้องเอ้ย นี่นะ เราให้เราไปเก็บเอาไปใส่ต้มกบต้มเขียด ใส่ต้มไม่ได้เนาะพ่นก็บ่แห้งปานใด เนี่ยมาเบิ่งต้นไม้เราก่อนพี่น้อง เซอร์ไพรส์เราข้างหลังก่อนนะ ฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้องก็เห็นบ่ ตกเลยนี่นะ ก็แห้งก็บ่หักบ่เฮิงหั้นนะมันก็เลย บ่พอได้กินกบกินเขียดดอก ป๊าดโธ่ หมากมันเยอะแยะเลย เราให้เขาไปเก็บมาอยู่ยอดมันนะ ใส่ต้มกบต้มเขียดเราว่าเรารู้จักอยู่เนาะต้มกบต้มเขียด พี่น้องสา ลงน้ำฝนเลยเนี่ย สายคาเรา มื้อก่อนเพิ่นให้อัน แฟนน้องแม่ได้เฮ็ดอันนี้ขาค้ำให้นี่ นี่ บ่อนตรงน้ำฝนเรา สังกะสีมันก็สิใสไว้พี่น้องเอ้ยน้ำนะคันกระเบื้องแล้วมันสิดำ พอได้ล้างจานเนาะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน เห็นบ่พี่น้องจ๋า นั่งอยู่หน้าบ้านยิ้มเปื่อยๆอยู่ ไม่ได้ส่งที่ว่า ค่ะ ไม่กระเดาหรอกค่ะ ฮ้อนแล้วอะ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ายายเพิ่นสิได้อิหยังน้อ เจ้าเอ สะเอ สบายดีพี่น้องเบิ่งสักครู่สักคนเด้อสบายดีรอบสองเด้อ <laughs> ยายสวัสดี ก่อนอื่นก็ขอเด้อพี่น้องเว้ยตื่นเต้นแทนยาย อันพี่ใหญ่ใจดีพี่ซิดพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้500ให้เฮาสองให้ยายสามเด้อ แล้วก็ ขอขอบคุณเด้อพี่เด้อ พี่ให้พวกอันหนูมา500ขอให้พี่ได้กลับกลับไป500,000เด้อพี่น้องเด้อเด้อพี่เด้อขอพี่ร่ำรวยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเฮงๆรวยๆเด้อ ให้ยายอันนี้
เราลงงานอีกอ่ะ
ให้ยาย300ให้เฮา200เด้อพี่เด้อขอให้พี่เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน
เนี่ย เราลงงานอีก
เจ้าพี่โอ้ย จ้ะ จ้ะสาธุสาธุ ออยยายติงมาโฮบติงซี
เนี่ย
เต้พี่ออยเนียงเฮย
เนี่ยมาเลย
จ้ะ พี่ออยปีรวย
มาไหว
ปีรวย
ไหนด้วย
ปี
ด้วย
ออยยายใบเต้มันอยู่เต้
ตอนนี้
พี่ออยยาย ใบรวยนี่นี่นี่ สาธุเลยสาธุเด้อพี่เด้อสาธุเด้อ อัน ออยเนียงปีรวยออยเยยใบรวยออยติงมาโฮ พี่อ้อยจ้ะ
นักบอกอีกนั่นแหละ
จ้ะ กี่โมงบาเด็กไข้โควิด จ้ะ
มาแล้วจะบอก
เจ้า
เรา
กี่มือเยยกี่มือเยยเคย
ลงมา
แต่ออย มีส่งฮัลโหล คุณอะไรเด้อพี่เด้อแล้วก็
จำเออ
เฮาก็ขอเว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะว่า ถ่ายยายนะให้ยายเบิ่งแหน่แล้วบัดนี้โทรศัพท์มันก็กับ ยายก็ตาบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดเนาะ แล้วก็เว้ากันก็บ่ค่อยรู้เรื่องแบบว่ายายก็สมัยก่อนคือว่าบ่มีโทรศัพท์โทรหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า ติดต่อทางเฮานั่นแหละ ติงมาโฮ แบบนี้ติงมาโฮ
ผมมาเลย
บายเฮ้ย
ผมมาเลย
อ้อยเรียงปีรวยเอายายใบรวย เดมยัวเต ไอตุติงมาโฮ ที่สอง ตุติงมาโฮ เขาบอกว่า ให้ยายสามให้เฮาสอง ไปฟังเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตุตุ นี่ นี่เงิน ยายได้เสือสวยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เสือยาย เนี่ยทรง ให้ละกระเป๋านะ กระเดา อ๋อ ใส่ผิดข้างหรือเปล่า ข้างล่างข้างหลัง เออต้องใส่สีดำขมเมาขมเมาขมเมา อ๋อ นี่ใครมา โอ้ยตี ตี มาเลยตีดู ตี ตุจีเจีย พี่น้องเอ้ย เจ้าได้ขนุนกินอีกว่าใหญ่เฮา ว่าสิมาใหญ่ไข่มดแดงมาใหญ่บ่ได้มาเลยนี่ เขี่ยวหมาก ได้ขนุนมากินนำแม่ใหญ่ ร้านเพิ่นเอามาฝาก ฝนตกก็สิบรรยากาศก็ พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ไข่มดแดงบ้านยาย นี่ เพิ่นซีนเองเด้อพี่น้องฟืนเพิ่นเนาะตัดภาพให้เบิ่ง เราซีนเองเด้อนี่ฟืนนี่เด้อ เฮาก็มาเห็นนี่แหละ ข้างบ้านยายทางไปซื้อกับข้าวพี่น้องนี่ก็บ่ได้ใกล้ร้านค้าก็ย่างไปนี่แหละนี่ ป่ากล้วยเพิ่น ที่แต่ว่าลมบ่แรงเมื่อวานพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยแรงปานใด ลูก สิเบิดแล้วน้ำแม่ใหญ่ก็ได้ สายคาเราไว้เกาะรองน้ำรองในพี่น้องเอ้ย อย่าได้เนาะสิได้ ไม้เลื่อยมาตัดไม้ให้ยายเนาะบาดนี้ รุ่นใหญ่กระดอกกระเดี่ย ให้เบิ่งอ้อมบ้านยายก่อนพี่น้องเอ้ยข้างๆบ้านยายก่อนนะ บรรยากาศนะ ขออำลาพระจากพนวเพียงสมีเด้อมักไปได้กดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้วเด้อ